แอวเชียงใหม่ต้นปีนี้เตรียมล้างท้องรอได้เลยครับ เพราะนวานจะพาไปชิมเมนูเด็ดจากเชฟดังระดับประเทศ พบกับร้านอาหารดังทั่วไทยกว่า หกสิบ ร้าน พร้อมความบันเทิงจากศิลปินที่คุณคิดถึงตลอด เก้า วันเต็มกับงานเชฟชวนชิมออนทัวร์งานจะน่าสนใจแค่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้นวานมีข่าวดีสำหรับสายกินมาฝากครับ <laughs> บอกเลยกับงานเชฟชวนชิมออนทัวร์ครับ งานจัดที่ลานกิจกรรมชั้น G เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตอ่าหรือว่าเซ็นแอร์พอร์ตนั่นเองครับ งานมีตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบแปด มกราคมนี้นะครับใกล้แล้วนะครับทุกคนงานนี้บอกเลยไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าเขาคัดร้านเด็ดจากทั่วประเทศมาเสิร์ฟถึงเชียงใหม่กว่า หกสิบ ร้านครับที่พิเศษสุดๆก็คือเราจะได้เห็นการสาธิตการทำอาหารจากเชฟชื่อดังครับนี่แถมได้กินฟรีด้วยนะครับทุกคน <laughs> รายละเอียดกิจกรรมวันไหนมีอะไรเด็ดๆบ้างดาวานจะเล่าให้ฟังครับ เริ่มวันแรกวันที่ สิบ มกราคมครับ กับคนนี้ครับ
สวัสดีครับพลนะครับพลตันทเสถียรครับ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมางานเชฟชวนชิมออนทัวร์ซึ่งในครั้งนี้เรา on tour กันมาที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ และที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีกิจกรรมของพลด้วยเช่นเดียวกันครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบ มกราคม เวลาบ่ายโมงตรงณลานกิจกรรมชั้น G ของเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับ อย่าลืมมานะครับ มาเจอกันเยอะๆ พลมีเมนูสุดพิเศษมาฝากทุกคนครับ
เชฟพลตันทเสถียรครับ มาปรุงเมนูพิเศษให้ชิมกันสดๆครับ แถมยังมีเสียงเพลงเพราะๆจากน้องดีเทลจากช่องวันครับ <laughs> นี่อร่อยด้วยเพลงเพราะด้วยครับ วันที่ สิบเอ็ด มาสนุกกันต่อกับมินิคอนเสิร์ตจากไรอันกาดบัณฑิต และวันที่ สิบสอง ต้องห้ามพลาดเลยครับ เพราะเชฟออฟจะนำเมนูเด็ดมาสาธิตให้เราฟังครับ ไปฟังเสียงเชฟออฟกันครับ
สวัสดีครับ พบกับเชฟออฟและเมนูสุดพิเศษในงานเชฟชวนชิมออนทัวร์ในวันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาเที่ยงตรงที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตณลานกิจกรรมชั้น G นะครับ
วันที่ สิบสาม ครับ มาเจอความน่ารักของเชฟเป่าเป้ครับ กับเมนูสุดพิเศษ และไปแวะชิมเมนูใหม่ที่ร้านหม้อแม่จูนครับนี่ร้านของคุณเปิ้ลนาคอนและแม่จูนครับอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าพี่เปิ้ลนาคอนมาด้วยหรือเปล่านะครับ ไปลุ้นดูกันในงานนะ และแน่นอนครับ นอกจากมีเชฟดังแล้วก็ยังมีศิลปินดารา คนมีชื่อเสียงมาเปิดร้านอีกเพียบเลยครับ อย่างเช่นคนนี้ครับ น้องแอมพีรวัตรครับ เอาขนมปังถั่วขาวเพื่อสุขภาพแบรนด์ วาย บี ครับ มาให้คนเชียงใหม่ได้ลองชิมนี่
วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบแปด นี้นะครับ เจอกันแน่นอนเชฟชวนชิมออนทัวร์แอมพีรวัตรนะครับ ร้านไว้ดีไปแน่นอนครับ
เข้าสู่ช่วงกลางสัปดาห์ครับ วันที่ สิบห้า มีแฟนมีตครับ เป็นแฟนมีตใกล้ชิดของมุกอติจากกันและกันซีรีส์ครับ และพลาดไม่ได้ครับ วันสุดท้ายครับ สิบแปด มกราคมบอกเลยว่า คนนี้ครับ เด็ดสุด
ในวันที่ สิบแปด มกราคมนี้นะครับ บ่าย สี่โมงเย็น ลานกิจกรรมชั้น G เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตแล้วเจอกันนะ เด็ก เก้าสิบ เจอกันนะครับ
พี่เต๋าสมชายครับ มาปิดท้ายความบันเทิงด้วยมินิคอนเสิร์ตแบบสุดเหวี่ยงอันนี้เด็ดแน่นอนครับเอาละครับตลอดงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจอพิธีกรหน้าคุ้นกันดีครับคุณเกลือเป็นต่อครับหรือพี่วอกเป็นต่อของเรานั่นเองครับรับรองครับสนุกสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มได้แน่นอนครับที่สำคัญกิจกรรมนี้มีของรางวัลดีๆเพียบเลยครับจากทททและ Major Cineplex ครับงานนี้อิ่มท้องด้วยสนุกด้วยของรางวัลกลับบ้านก็เพียบด้วยครับย้ำอีกครั้งนะครับ สิบถึงสิบแปด มกราคมนี้ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตครับมาอิ่มอร่อยรับความสุขรับปีใหม่ไปด้วยกันนะครับแล้วถ้าวันงานมาถึงจริงนะว่าจะพาไปเดินดูงานอีกครั้งนะครับว่าน่าสนใจแค่ไหนคลิปนี้ขออนุญาตมาโปรยไว้เท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ